หน้าตาผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่สวัสดีด้วยนะครับเคาะจอเข้าใจเป็นกำลังใจกันได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ อยากดูรถรุ่นไหนปีอะไรสมรรถนะเครื่องยนต์เท่าไหร่ บอกกันมาได้ครับ พูดคุยกันมาได้เลยครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเลยครับ อย่าให้ผมคุยคนเดียวครับ ผมเหงา ผมเหงาเนอะ เหงามากๆครับ ต้องการคุณลูกค้าเข้ามาคุยด้วย เป็นกำลังใจให้กันด้วยเคาะจอเข้าใจเป็นกำลังใจให้กันได้ครับสำหรับบรรยากาศยามเช้าๆก่อนเที่ยงๆแบบนี้จะ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วอีกสองนาทีนะ ใครที่ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์พูดคุยกันก่อนได้ครับ แต่ดูครับนี่คือมุมมองด้านใน นี่คือมุมมองด้านในของ Honda Accord ปี สองพันยี่สิบ แบบนี้ครับเบาะปรับไฟฟ้าครับดูครับ เอนจะไม่ว่าจะเอนนอนไปเลยครับ กดเอนนอนนอนกดตั้งแบบนี้เลยครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ฝากราคาไว้ด้วยครับคันนี้ ฝากราคาไว้ด้วยนะครับคันนี้ครับ ดูนะครับ โอ้หล่อๆเนียนๆแบบนี้ครับเบนซินบวกไฟฟ้าด้วย เป็นระบบเบนซินบวกไฟฟ้าด้วยเป็นตัวไฮบริดนะครับคันนี้ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ โอ้โห Safari Support ในหน้าจอ system ต่างๆ เป็นรถ อี วี ทุกอย่างครับดีไซน์ของเขาไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์ ด้านในต่างๆบอก แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถนั้นครบครันมากๆ เหลืออย่างเดียวครับตอนนี้เหลือคุณลูกค้ามาจองเป็นเจ้าของเท่านั้นเอง เข้าหน้าโปรไฟล์ผมครับ เข้าหน้าโปรไฟล์ผมได้เลย เพิ่มเพื่อนผมไว้ คอมเมนต์เข้ามาครับ แล้วก็เข้าไปใน inbox ในช่องข้อความก็ได้ครับว่าอยากดูรุ่นนี้ราคาเท่านี้ไปรับรูปดูกันก่อนก็ได้ครับ เรายังไม่ต้องตกลงราคาหรือว่าจองกันก็ได้ครับ ไปชมรูปภาพกันก่อน ไปเอารูปมาชมกันก่อน ไปดูตารางผ่อนกันก่อน ไปดูตารางวางดาวกันก่อน หรือว่าอยากจะจบสดเข้ามาคุยกันก่อนครับกับผมครับเซลเซนนะครับ ที่โชว์รูมปฏิพัฒน์ออโต้ยืนหนึ่งรถสวยครับ แบบนี้เลยหน้าตาแบบนี้เลย มาเจอกับผมได้ทุกวันครับ แบบเนี้ย ทุกวันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วย แต่ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับ ด้านในของ Accord นะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ดูครับ ผมขออนุญาตให้ดูมุมมองแบบแนวนอนแบบนี้ แม่ หรูหราครับเหลืออย่างเดียวขาดอย่างเดียวครับ ขาดคุณผู้ชมผมนี่น่ารักของผมนี่แหละหอบสินสอดมาแต่งกับเขาหน่อยนะ ได้ไหมอ่ะหอบสินสอดมาแต่งกับเขาได้ไหม อยากจะให้คุณลูกค้ามาหอบสินสอดมาแต่งกับเขาจริงๆเลยเนอะ แหม หอบมาแต่งให้หน่อยนะ มา support sales คนน้อยๆตัวนี้คนนี้หน่อยนะครับ กับที่โชว์รูมปฎิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวยนะครับฝาก Accord คันนี้ไว้ในดวงใจด้วยนะครับสามคันผ่านไปแล้วปีสองพันสิบแปด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ปลายๆหรือตัวปีสองพันสิบห้า ปีสองพันสิบห้า สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาท ตลอดสัญญาแบบสี่งวดเลยครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ไฮบริด เบนซินบวกไฟฟ้าเบนซินบวกไฟฟ้า สองระบบหรือว่าจะเป็นทุกระบบจบที่บังก็ได้จบที่ผมก็ได้ครับจบที่ผมก็ได้นะครับ ตอนนี้กับผมครับเซลเซนครับตอนนี้ก็เปิดราคาให้ฟังกันเรียบร้อยแล้ว เก้าแสนครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทจบสดไม่ต้องห่วงครับส่วนลดเยอะแน่นอน มาเลยมาคุยกันเลยเดี๋ยวผมไปขอเฮียให้เลยครับผมเดินขึ้นไปขอเฮียให้เลยถ้าลูกค้าอยากจะจบสดนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจบสดจบสดคุณลูกค้ามีเงินก้อนอยากจบสดไม่อยากผ่อนจัดไฟแนนซ์ไม่อยากเสียดอกเยอะคุณลูกค้าต้องเข้าใจในส่วนนี้ก่อนนะครับระหว่างรถมือหนึ่งกับมือสอง ในอัตราของเรื่องของส่วนดอกเบี้ย ที่อาจจะมีปริมาณที่สูงกว่า รถมือหนึ่ง และยังเป็นนะถ้าเกิดว่าเล่นรถปีเก่าๆลงไป อัตราดอกเบี้ยยิ่งสูงขึ้นแต่ถ้าเป็นปีใหม่ๆขึ้นมาไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องอัตราดอกเบี้ย ถูกลงนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงครับเรามีดอกดอกเบี้ยพิเศษให้แน่นอน สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีครับ เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้แน่นอน อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ในดวงใจด้วยทั้งสามคันนี้ Accord ทั้งสามคันสิบปีสองพันสิบแปดปีสองพันสิบห้าแล้วปีสองพันยี่สิบเบนซินบวกไฟฟ้าคันนี้ครับราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนกันยาวๆครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ปลายๆตลอดสัญญาเลยครับแปดสี่งวดเข้าไป จิ้มครับจิ้มหน้ามุมซ้ายมือทางรูปโปรไฟล์ผมแล้วก็ เข้าไปเพิ่มเพื่อนเอาไว้ครับเพิ่มเพื่อนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสหรือว่ารถคันโปรดของคุณลูกค้าคันถัดไปสำหรับวันนี้ผมลาไปกับด้านในของเจ้า Honda Accord ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ เดี๋ยวบ่ายๆมาพบกับผมได้ใหม่ครับเซลเซนนะครับผม มา support กันได้นะครับ